ฆ่ามันเลยค่ะเบล
กูไม่ได้ตั้งใจเลย
อืม เบล
ขอบคุณค่ะตำรวจ บอส ไม่ต้องมาละค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ช่วยเจนสิผัวเอาเอาฆ่ามันเลยเจนเออเบล เฮียเบลฆ่ามันเลยเดี๋ยววิ่ง
ใครบ้าอะไรอยู่ฝั่งฝั่งซื้อแล้วเชียร์ผีข้าวะนะ
เบลฆ่ามันเลย ฆ่ามันอีเบล อีเบลมึงเดินช้าจังวะ เอ้าอีเบลตาบอดเฉยเลย
สวดอยู่
บอกให้ไปฆ่า Yuri มึงมาฆ่าอีเบลทำไมเนี่ย
เก้า
เข้าตู้นะ เออ นี่นะ
เขามีวิธีด้านล่างของพี่แล้ว
มาสิ
โอเคไหม
นี่ มันไปนู่นแล้วฆ่ามัน
ว้าย
เบลฆ่ามันเลยเบลฆ่าอีนั่นแหละก่อนเพื่อนเลยเบลฆ่ามันเลย
อีดอก เหี้ยเหี้ย อยากแย่งใช้
เออ
มึงเป็นไรมากวะเนี่ย
อ้าวเป็นกู
ทีมกูดีดี ขอให้มันโดนไล่คอยดู เกณฑ์เกมไม่มีผัวอีดอกกูขอให้ผัวโดน
ไม่มีทางนะเพราะเจนมียานทิพย์เจนมียานเหมือนนิพาน่ะเจนเจนสวมบทเสริมบทเสริมบทเป็นนิพาสอง
เออ ถ้ามันจะไล่โหดขนาดนี้กูว่ากูจุดดีกว่า
ยาจุดทำให้ผีตีแรงไม่ใช่หรอเขาบอกมา แล้วทุกคนก็
มันทำให้ผีตีแรงก็จริงแต่เธอแต่เธอแต่เธอเชียร์ผี
เอา ก็ต้องเชียร์ผีอยู่แล้ว
โอเคค่ะ report หลังเกม
<laughs> เพราะว่าทีมไม่ทำอะไรเลยก็ต้องเชียร์ผี เออ
เดี๋ยว ไม่ทำอะไรเลยโอเคจ้ะวิ่งไปซับเพื่อนแล้วก็เอาเฮ้ยทำไมฉันเห็นหวายมันลอยฟ้าวะ
เออ Yuri หนึ่งหนึ่งกับผีอยู่
จุดเลยละกันแม่ง
เนี่ยจูด
เออ เจ๊อะวีนชื่อกูบอกอยู่
มีคนตุยแล้วหนึ่ง
ว้า เป็นอะไรมากไหมเนี่ยเร็ว
เฮ้ยอีกคนหนึ่งโดนไล่แน่เลย
มันเอา reset skill มา
เนี่ยจะลงไปยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวตายกันหมด ตายกันหมดอยู่แล้ว
มันเอาเดินทะลุแล้วก็พังของมันเอาเดินทะลุพังของมาแล้วก็ สองคนนี้คอมโบโหด เจนยานทิพย์เป็นไงล่ะ ได้ อยากคลิปแน่
เป็นไงล่ะ สาด skill ใส่มึงแล้ว
อ่า Yuri ร่างสอง
อย่าทำ Yuri เอ้ยอย่าทำ Yuri เอ้ย
ร้อย Yuri ตุย
อย่าทำ Yuri
เรียบร้อย Yuri ตุย
มุดรูมุดรู มาสิ
โดนดักคอ
ไหนอ่ะมันไปโน่นแล้ว เดี๋ยวไปชุบให้ ตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแก
โอเคเลย ท้อกระตี้ตัวเองเฮ้ยทำไมหูฟังเราตกตรงนั้นวะ เห็นหูฟังเราไหมนั่นน่ะ เดินผ่าน
เฮ้ยอย่าทำน้อง
ตุยแล้ว นั่นมึงไม่เห็นจริงๆใช่ไหมว่าเขาชุบกันอยู่
เออไม่ได้แหกหูแหกตาดูเลย
เออ
ไปจุด
อ่ะแตกค่ะ
หนีไปหนีไปเดี๋ยวพี่ไปชุบคนนั้นเอง
แตก ค่ะ ไม่ต้องลงไม่ต้อง ได้เสียงคือรัก
มันใส่เกราะว่ามันมีเกราะวิเศษ
ฮะ ได้ข่าวว่ามันใส่ที่ผมมือ
กูเข้าตู้ เอา ผีหลงผีหลง อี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  อีนี่ไปจุดอีกแล้วอืม อีโอโซนนี่ชอบไปแย่งคะแนนตลอดเลย อืม
สัตว์สัตว์ จะขึ้นมาไหมผีบ้า นั่นไงมา
อุ้ยขอโทษขอโทษ เฮ้ย
มันต้องจุดแล้วไหมเธอ
จุบ จุบจุบ เบลเราขอโทษ อีเบลมึงก็ไล่กูเก่งจัง อึ๊บ อึ๊บนี่แน่อีเบลกูขอโทษ อืม
เขาตู้ก่อนละกันพัก stamina ก่อน แล้วตีทำไมอยู่ เกิดมาทีก็
อะไรการชุบเพื่อนแบบนี้ไม่ดีเลยชุบเพื่อนต่อหน้าผีอะงง
แล้วเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้ที่เธอชุบฉันเขาเรียกว่าอะไร
อืม เออ ไม่มีหลักฐานอย่ามามั่วโอโซน
โอเค
อืม
ได้ข่าวว่าอัดคลิปอยู่
ถ้าหาหลักฐานมาใครจะมาชุบเพื่อนต่อหน้าผีแบบนี้ไม่ได้
ฉันมีกล้องถ่ายรูป
อืม
อ่ะ
นั่นสวดแตกก็เก่ง
นี่ไปกด ทำไมนี่เรื่องไหนที่ฉันถนัดบอกเลย
ไปหายาเร็วๆให้ว่อง เดี๋ยวพี่สวดเอง
ตายต่อหน้ากูเลยหนึ่ง มาป่าวัยรุ่น แผ่นโอ้ย
หนีไปหนีไป หูเบลเกี้ยวกาดแล้ว
อุ้ย
เข้าตู้สวดต่อสวดต่อ สวดต่อพี่อยู่กับผี เร็วๆสิสวดสวดอึ๊บ
สวดอยู่น้องเรียก ไม่มีขึ้นมาน้องเรียกส่ง
พี่อีเบลกูเข้าตู้ เออ เบลกูขอโทษเบล เบล หัวหัวขาช่วยเจนด้วยอืม เออ ฮึบเออ อ้า
เจ็ดร้อยไม่แตก
จุดได้จุดอืม
เจ็ดสิบเลยเธอ reset skill มาหากูเปล่า รักเราใช่ไหม รักเราก็มา
อ่ะสวดแตกเก่ง
ไม่เมื่อกี้น้องกด E แล้วนะทำไมมันแตกนะ
กด กดแตก อันนี้เจอด่านอะไรกันนะตึกบีเหรอ
อืม
เออ
มันเป็นด่านที่ทำให้ฉันไม่กระตุก แหมถ้า ไปแล้ว เอา
ไปชุบพี่เร็วเร็วเร็วคุณอามาแล้วถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเออไม่ถ่ายรูปไม่แม่นเลยไม่ใช่เมืองทิพย์นะแบบเนี้ยถ่ายรูปแบบเนี้ย
แฉะ มันก็มีบางทีก็โดนไปคนเรามันพลาดกันได้พี่ก็ไม่ได้กดแทน
ไม่ได้
กี
คนเมืองทิพย์เขาเป๊ะอยู่แล้วใช่ไหมต้า
ไทกีสี ไทกีสี
เอ้า
นี่ค่ะ
ไทกีมัน
อย่างนั้นก็ลูก
คนเมืองทิพย์เขาเป๊ะอยู่แล้วว่ะนี่ไม่เป๊ะเลยอ่ะ
อะไร
งง
ว่าดู
อ่ะ
อืม
อะไรเงี้ยผิดอีกแล้ว งงกับตัวเอง